สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Contra Tournament นั่นเองนะครับเป็นเกมมือถือเอาชีวิตรอดคนสุดท้ายหรือว่า Battle Royale ที่นะตอนนี้เปิดให้ลองเล่นใน store ประเทศไทยนั่นเองท่านผู้ชมครับลองไปดูกันเลยนะสำหรับเกมตัวนี้ก็คือจะมีตัวละครจาก Contra นะครับท่านผู้ชมเราต้องมาเอาชีวิตรอดคนสุดท้ายกันมีมอเตอร์ไซค์ให้ขับมี skill ประจำตัวแต่ละคนด้วยนะอารมณ์ประมาณเหมือนพวก Apex เนาะกราฟิกก็ประมาณนี้เลยนะครับไม่ได้แบบดูดีอะไรขนาดนั้นโอเค จุดเด่นเลยนะก็คือมันสามารถกระโดดแบบนี้ได้นี่กระโดดหมุนตัวแบบเวลาที่เราเล่น Contra อารมณ์ประมาณนั้นแต่ตอนนี้ Contra ต้องมาสู้กันก่อนโอเคแล้วนะตอนนี้เราไม่มีอะไรเลยในนี้มีอะไรหรือเปล่าหาของก่อนนี่ครับมีของอยู่ในนี้ทำการกดเปิดเลยแล้วก็ตัวละครแต่ตัวมันจะมี skill ที่แบบแตกต่างกันด้วยนะครับอย่างเช่นของผมเนี่ยก็จะเป็น skill แบบนี้อ่าจะเป็นเหมือน barrier เหมือนอะไรแบบนี้แหละขึ้นอยู่กับตัวละครที่เราเลือกมานะมีตัวละครที่เป็นหุ่นยนต์เหมือน Apex ด้วยนะเคยแนะนำไปช่วง test รอบที่แล้วนะครับโอเคฟาร์มกันได้แบบดิบดีแล้วนะคืนนี้ก็มีผู้เล่นเข้ามาเล่นเรื่อยๆนะอาจจะไม่ได้เยอะมากนี่ครับมันปนๆกับบอทอยู่ในช่วงแรกอะเอานี้ดีกว่าโอเคประมาณนี้ประมาณนี้ขึ้นไปข้างบนขึ้นไปข้างบนก่อนลูกพี่โอ้ของเพียบเลยโอเคเหมือนมีคนเลยเหมือนจะมีนะนี่ไงเรียบร้อยไปหนึ่งกระบวนท่าครับบอทนั่นเองสวยงามตามท้องเรื่องปึ๊บกระโดดควงเลยจ้ามีพวกมอไซค์ด้วยนะแล้วก็วงบีบเหมือน Battle Royale ทั่วไปนะครับระวังศัตรูให้ดีนะครับกระโดดหมุนๆไปก่อน <laughs> และที่สำคัญคือมันมี AirDrop ด้วยนะถ้าใครแบบยังไม่เคยดูหรือไม่เคยลองเล่นนะมันมี AirDrop ที่ลอยมาเหมือนตอนที่เราเล่น Contra ที่มันมีอาวุธมาแล้วให้เราแบบยิง AirDrop หรืออะไรแบบนี้ท่านผู้ชมครับประมาณนั้นเลยนะเฮ้ยถือว่าทำได้ดีนะกราฟิกดูดีกว่าช่วงเอ่อ test รอบก่อนเยอะเลยนะครับมอไซค์มอไซค์นี่ตัวละครหลักเดี๋ยวลองมอไซค์ดิเหมือนไม่เคยขับเลยอ๋ออ๋ออ๋อเอาเรื่องนะนี่อ่ะมันบังคับยากเหมือนกันนะตัวมอไซค์เนี่ยอ๋อ ขับขึ้นไปเลย วิ่งเหนื่อยครับผมขับขึ้นมาเลย ขึ้นมาเลย
Attention,
นี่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 
supplies dropped in the
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว airdrop อ่าเดี๋ยว ไอ้นี่กัน ตรงนี้ นี่ไงนี่ไง เดี๋ยววิ่งไปรอกัน วิ่งไปรอกันนู่นไงนู่นไงเห็นป่ะครับ
Attention, Commandos.
มันลอยอยู่
Inspecting the play area now.
ลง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  นี่ครับ เราต้องสอยให้ทันเนาะ เนี่ยมันเป็นไอเทมที่เจ๋งนะมันจะเป็นของดีมากแล้วเราเราก็ไม่ขับมอไซค์มาเอาด้วยนะ นู่นไง เฮ้ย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 มีคนว่ะ มีคนพร้อมจะบวกเราอ่ะ เดี๋ยวมาสองทางเลย เดี๋ยวเฮ้ยใจเย็น ใจเย็น ใจเย็นนาย โอเค เรียบร้อยไป เฮ้ยเฮ้ยมีคนมาอีกแล้ว นะ ไม่ใช่คนนะมันคือบอทนั่นแหละ เฮ้ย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  เฮ้ย reload ไม่ทันอ่ะ reload ไม่ทัน น่าจะมีคนมาอีกแล้ว มากันเยอะแท้เนาะ เดี๋ยวฮิวไม่ทันเลย <laughs> บอทก็เยอะนะครับ โอเคมีใครเก็บ airdrop ผมไปยังวะหน้า เราแค่ต้องการ airdrop เฉยๆนะครับเนี่ยมีแสงเตือนด้วยนะว่ามี airdrop อยู่ตรงนี้ ใครที่ทันเล่น Contra ในยุคอดีตนะครับในเครื่องเกมตลับหรืออะไรแบบนี้เขาเรียกอะไร Famicom หรือเกมอะไรผมจำชื่อมันไม่ค่อยได้ทีเลย <laughs> ต้องไปหาอ่านอย่างเดียวเลยแล้วก็แล้วก็ลืมนะครับ โอเคครับ โอ้ย โหดจังนายจ๋า โอเค นี่ อ๋อ จัดมาดีวัยรุ่น เดี๋ยวต้องทิ้งของอีกละ เก็บกระสุนไม่ได้ โอเค ยังไงล่ะลูกพี่โอเคครับ กระเป๋าเต็มอ่ะ เดี๋ยวเอาที่ไม่จำเป็นก่อน อ่ะทิ้งไป อ่า ก็ยังหยิบไม่ได้อีก อ่า มีคนมาอีกแล้ว ไอ้นี่ สู้กันเหรอ <laughs> อาวุธเราแม่งโหด โอเค ถือว่าไปได้สวยนะครับอยู่กลางวงแบบชิวๆนะ มันบอกตำแหน่งมอไซค์เราด้วยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า AirDrop อันนี้จะมีอะไรดีๆหรือเปล่า เปิดครับ โอ้โห มีแต่กระสุนนะลูกพี่ เอานี่ไง อันนี้มีอ่าอีกแบบหนึ่ง เฮ้ย เฮ้ยใช้กระสุนเดียวกันเลย เจ๋งอยู่นะ เดี๋ยว เนี่ยถ้ามันสามารถหมุนตัวแล้วสามารถกดยิงได้เลยเนี่ยผมว่ามันเท่มากเลยนะ <laughs> เหมือนใน Contra ไงไหนๆก็ทำแบบ Contra แล้วพี่ก็เอาโหดๆไปเลย นะมี airdrop มาอีกแล้วท่านผู้ชมครับ น่าจะมีปืนอีกหลายประเภทนะ ที่มาจากตัว Contra อะไรแบบนี้นะ ทีนี้นะครับเราอยู่ในหน้าล็อบบี้ของตัวเกมนั่นเองท่านผู้ชมครับโหมดการเล่นนะครับณตอนนี้อยู่แค่อ่าสอง map เท่านั้นแหละนะครับมีโหมดเดียวเนาะก็จะเป็นตี้สี่คนนะครับเราจะไปเป็นตี้ก็ได้หรือว่าจะไม่ไปเป็นตี้ก็ได้อันนี้แล้วแต่ท่านผู้ชมนะ อ่าส่วนตัวละครนะครับมันจะมีทั้งหมดที่เราสามารถสลับได้ก็มีประมาณนี้นะครับตัวละครแต่ตัวจะมี skill ทักษะที่แตกต่างกันไปนะครับ นี่ก็มีหุ่นยนต์เหมือน Apex ด้วยนะอะไรประมาณนี้แหละนะครับส่วนตั้งค่านะสามารถปรับแต่งกราฟิกได้ นิดหน่อยนะครับนี่ก็มีอ่าอ่าหลุดมาเฉยเลย นี่ครับมี Quality เป็น เอช ดี นะครับแล้วก็ Frame Rate เป็น หกสิบ เอฟ พี เอส นะประมาณนี้แล้วก็มีกราฟิกสไตล์นะประมาณนี้แหละท่านผู้ชมครับเอาเป็นว่าวันนี้ฝากท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ